สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Prince of Pirate นะครับผมก็จะมาแนะนำทริคเล็กน้อยนะครับในส่วนของ หาเบอรี่ในห้องอาหารนะครับเนี่ย อันนี้เวลา 2:24 น.ผมก็ยังไม่ได้ขาย ในส่วนของอาหารนะ ที่ผมยังไม่ขายไม่ใช่เพราะอะไรก็เนี่ยรออัพเรือนะครับ อันนี้ผมรออัพเรือไปเรื่อยตัวนี้ผมเพิ่งเล่น4วันนะครับ ก็เวล65แล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บ ในส่วนของห้องอาหารนะครับ อันนี้ผมอัพไป65เรียบร้อยนะตามเลเวลตัวหลักนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,840 นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ยิ่งเลเวลอาหารเยอะยิ่งได้เยอะนะครับตัวนี้แต่ว่ามันต้องอยู่ที่เรือด้วย ผมจะเน้นอยู่3อย่างนะครับก็คือห้องอาหารแล้วก็ห้องกัปตันก็คือเวลาออกเรือมันจะเยอะขึ้น แล้วก็อีกห้องนึงก็คือจะเป็นห้องแลกเปลี่ยนครับมันจะได้ทั้งออกเรือมันจะได้เบรีเพิ่มขึ้นแล้วก็ในส่วนของผลิตอาหารก็ได้เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเป็นอัพ ห้องครัวโดยตรงมันจะได้เยอะกว่านะครับ มาดูว่าถ้าเราอัพในส่วนของ ห้องแลกเปลี่ยนมันจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้มี 6,840 นะต่อชิ้นนะครับในห้องครัวเนี่ย อันนี้มี126ชิ้นนะครับ ผมก็จะอัพพยายามให้มันได้2อัน3อันนะ ผมก็จะอัพในส่วนห้องอัพกัปตันก่อนไม่ให้เกิน4ชั่วโมงนะครับ ก็อัพไปปุ๊บห้องฝึก ถ้าเราอัพนี่มันก็ไม่เกินนะ มันไม่เกิน4ชั่วโมงเราก็อัพไปฮะ กดปุ๊บ โอเค3ชั่วโมงกว่าแล้วเราก็มาอัพตัวนี้นะครับ5ชั่วโมงเป็น9ชั่วโมงนะ มาดูว่ามันจะได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ทีแรกมัน 6,840 นะครับตอนนี้เป็น 6,868 ก็เพิ่มมา 28 นะครับต่อชิ้นก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ได้หลายชิ้นมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าห้องครัวเนี่ยมันได้หลายร้อยนะได้200 300นะต่อชิ้น ในส่วนตัวนี้มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆฮะคนอื่นส่วนใหญ่เขาจะเน้นอย่างอื่นนะแต่ว่าผม ไม่เล่นมา5ปีแต่ผมก็เล่นแบบเหมือนเดิมนะครับก็เน้นห้องอาหารก่อน ในส่วนของห้องกัปตันนะครับก็ออกเรือมันจะเยอะขึ้น แล้วก็มันก็จะบริจาคในส่วนของกิลด์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ ห้องฝึกอะไรต่างๆเราค่อยเน้นทีหลังนะครับพวกนี้ เราสามารถอัพได้นะ วิจัยเราก็อัพผสมไปฮะให้มันเป็นแบบเมื่อกี้ อัพหรือเราจะสลับก็อัพวิจัยสัก2แล้วค่อยมาอัพในส่วนตัวนี้1ก็ได้นะครับมันก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่เราจะ รอเวลาควบคุมนะครับอันนี้ผมรออีก40นาทีนะมันเหลือ2อันนะครับอันหนึ่ง18นาทีแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็40นาทีนะครับผมก็จะรออัพ ห้องอาหารผมก็ยังไม่ขายนะ นี่ผมรออัพให้มันได้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าขายก็จะได้อยู่ที่800,000 กว่าเบรีนะก็ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็อีกอันนึงนะครับหาเบรีเพิ่มเนี่ยมันก็ ได้จากการจองอาหาร เดี๋ยวผมหาคนก่อน เช่นคนแรกนะฮะเนี่ย เขาเวลอาหาร เวล3ก็จริง แต่ว่าห้องอาหารเขาแค่56นะครับ แต่เวลเขาอยู่ที่ 79 แล้วนะ ของผมเวล 65 แต่ผมก็อัพ 65 นะครับ ผมเน้นอาหารก่อนเลยอันดับแรกนะครับ รอดูคน 83 อันนี้หมดแล้วนะ เวลอาหาร โอ้เวล4แล้วนะครับ แต่ว่าห้องครัวยังอยู่ 62 อยู่ ไม่เยอะ แต่ว่าอาหารเวล4ก็จะเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูคนต่อไปดีกว่า อันนี้ก็หมดแล้ว เวลอาหารยัง เวลอาหารเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าเวล2 แต่ว่าห้องอาหาร 33 มันจะได้น้อยดูปุ๊บเนี่ย มันได้แค่เท่าไหร่ 8,000 เอง เดี๋ยวผมหาดูคนที่เลเวล 2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าห้องครัวเพิ่มเยอะขึ้น อันนี้หมดไปละ อันนี้ อัพไป ห้องครัว 3 นะ แต่ว่าอัพ 50 ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ฮะ น่าจะได้ประมาณ10,000กว่านะ อัพห้องครัว 50 กว่า ได้ 17,000 อยู่นะครับ ได้ 7 ชิ้นก็เลยได้เยอะขึ้นนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของการหาเบรีอีกนึงก็ออกเรือนะครับ นี่ออกเรือมันก็จะได้ 18,000 นะครับ อันนี้คำถามผมยังไม่ได้ จดไว้นะ เดี๋ยวผมจะจดไว้ก่อน แล้วผมค่อยมาเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมรวบรวมได้ทั้งหมด 29 คำถามนะครับ ผมก็จะเก็บรวบรวมไปเรื่อยนะครับ สำหรับคนที่เป็น B5 มันจะโชว์นะฮะ ของผมมัน B3 ไงก็มันไม่มีโชว์ สำหรับคนที่งบน้อย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่า เฉลยคำถามออกเรือนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปดูกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเฉลยอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวผมค่อยทำอีกทีหนึ่งนะครับ รวบรวมไปเรื่อย ตอนนี้ 29 แล้ว น่าจะมีทั้งหมดประมาณไม่ถึง100นะ ไม่ถึง100คำถาม แต่ว่าจะพยายามรวบรวมให้มากที่สุดนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มอีกนิดนึงนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ